รองเท้านันยางนี่แหละเหยียบเลย <laughs> พอขึ้นป.1 ได้5 บาทใส่ในกระเป๋ากางเกงแล้วก็มัดยางไว้แล้วให้รัดยางไว้กลัวหายประทับใจมากวัยเด็กผมให้8 เต็ม 10แล้วกัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋าค่ะ วันนี้หนูจะมาช่วยพ่อเต๋ารีวิวขนมยุค 90 ค่ะ
เดี๋ยวผมจะมารีวิวขนมที่ผมกินตอนเด็กๆกินตามรถเข็นเลยอย่างถ้าใครเคยดูนะครับ EP รีวิวของเล่นยุค 90 นะฮะอันนี้ก็จะอยู่ในรถคันเดียวกันก็จะมีทั้งขนมแล้วก็ทั้งของเล่นด้วยมาดูกันว่าความอร่อยในสมัยเด็กเนี่ยพอมากินตอนโตเนี่ยมันจะอร่อยเหมือนกันหรือเปล่า ใครทันบ้างครับอันนี้นะฮะชื่อว่าโคล่าเมื่อก่อนนี้น่าจะซองละ2 บาทนะถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่าตอนนี้ซองเท่าไหร่นะวันนี้นะครับผมจะมีของแจกอีกแล้ว giveaway อีกแล้วนะครับแจกทั้งหมดนี้เลย1รางวัลรอฟังท้ายคลิปว่าจะเป็นคำถามอะไรนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าซองมันจะยาวประมาณนี้นะแต่ทำไมปัจจุบันซองมันเหลือแค่นี้ปกติเราก็จะกินกันเป็นเม็ดถูกไหมฮะแต่ผมไม่กินเป็นเม็ดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ยรองเท้านันยางนี่แหละเหยียบเลยเหยียบกับพื้นหรือไม่ก็มานั่งบดกันตรงนี้ ให้มันละเอียดเสร็จปุ๊บ เอาหลอดมาอะไรแฮปปี้
มาอีกแล้วเทปนี้มาอีกแล้ว
นี่เห็นไหมเห็นไหมเสร็จปุ๊บผมก็จะเล่นอย่างนี้ ปัง <laughs> มีควันออกมาแล้วก็กินอร่อยมาก <coughs> ปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นเม็ด แต่ก็มีกลิ่นโคล่ารสชาติบอกเลยว่าเบาหวานแน่นอน หวานมาก
คนละ2 บาทค่ะ เอาไหมคะ ต้องเอาเงินไปเลี้ยงลูกค่ะ ช่วยแฮปปี้ซื้อหน่อยนะคะ
เต็ม10อันนี้ผมให้ด้วยความสนุกและก็ความอร่อยถ้าตอนโตมาเนี่ยให้สัก6พอหวานเกินไป เขาเรียกว่าลูกอมจี๊ดจ๊าดเปิดออกมาปุ๊บแล้วก็จะมีถุงใส่ลูกอมแล้วก็มีของเล่นของเล่นอะไรฮะลูกข่างครับผม ของเล่นคือลูกข่าง มีด้วยกันทั้งหมด3เม็ดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เปรี้ยวจริงลิ้นเริ่มชาแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ให้ประมาณสัก7เต็ม 10ขวดโค้กขวดเป๊ปซี่เนี้ยมันคืออะไรเนี่ยลูกอมเกล็ดน้ำตาลกลิ่นโคล่าเลียนแบบเลยเหมือนแบบโค้กเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยสีน้ำเงินกับสีแดงแล้วก็เปิดฝาออกมาแล้วก็เทมาดู เนี่ยฮะมันก็จะเป็นเกล็ดเกล็ดอย่างนี้เขาบอกว่าน้ำตาลนะครับทั้งหมด 93% นะฮะกลูโคสไซรัป 3% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคือกินน้ำตาลล้วนๆครับ กินไอเลมอนนี่มาเนี่ยลิ้นพังเลยอันนี้จืดไปเลยโคล่านี้หวานกว่าโคล่าเม็ดอันนี้หวานกว่าแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเป็นแค่เกล็ดเบาๆนะฮะอันนี้ผมให้5เต็ม 10แล้วกันเด็กๆก็น่าจะชอบอยู่เพราะมันไม่หวานมากนะครับ ชิ้นต่อไปนี่เลยเหรียญทองเหรียญทองแต่ละเหรียญก็ไม่เหมือนกันนะอันนี้คือเหรียญทองของโดเรมอนเอาโดเรมอนมาล่อเราโดเรมอนกำลังโกรธอยู่เพราะว่าเรากำลังจะกินโดเรมอน รสชาติเหมือนเดิมเลยแต่ถามว่าได้กลิ่นช็อกโกแลตเยอะไหมก็ ไม่ค่อยเยอะครับเหมือนเรากินแบบน้ำตาลกับนมมากกว่าพลังงานนะครับ240แคลอรี่นะครับผมกินแล้วรับรองว่าน้ำหนักขึ้นแน่นอน อันนี้ผมชอบมากอันนี้กับอันนี้จะเหมือนกันนะเนี่ยมันชื่อว่ายำยำยิ้มยิ้มหรือยำยำยิ้มยิ้ม ชื่อภาษาไทยคือยิ้มยิ้มอะไรแค่2 บาทแล้วเราได้กินช็อกโกแลตอ่ะแล้วก็ได้กินกับขนมปังแท่งอ่ะนี่เราได้ตั้ง5แท่งแล้ววิธีการกินก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนบางคนก็จะกินขนมปังก่อนแล้วก็เหลือช็อกโกแลตไว้ชิ้นสุดท้ายแล้วก็ค่อยกินต่อกินยังไง
จุ่มทุกชิ้น
จุ่มทุกชิ้นเลยและต้อง balance ดีๆนะเพราะว่าต้องให้มันหมดพอดีถูกไหม
ช็อกโกแลตน้อย
ช็อกโกแลต <laughs> โอ้โหพี่รู้สึกว่าแท่งขนมปังมันเล็กลงหรือเปล่า หรือว่าเราตัวใหญ่ขึ้นมันเล็กลงปะ
มันเล็กลง
มันเล็กลงใช่ไหมแต่ราคาเท่าเดิมไงราคาคือ2 บาทเท่าเดิม ช็อกโกแลตหาย <laughs> ช็อกโกแลต มันติดมานี่มันติดอยู่ตรงนี้เวลากินเราก็ต้องเอาเคลียร์ตรงนี้ก่อนที่มันติดตรงซองมาก่อนเคลียร์แล้วก็ค่อยๆกิน รสชาติเหมือนเดิมผมชอบกินตัวแท่งมันมากแท่งมันอร่อย ผมก็จะกินแบบเนี่ยค่อยๆกินเข้าไปตักทีละน้อย แล้วก็จุ่มมากิน ไปกินไปเรื่อยๆ พอชิ้นสุดท้ายปุ๊บเกลี่ยแล้วเกลี่ยอีกเกลี่ยแล้วเกลี่ยอีก หมดแล้ว2 บาทเป็นขนมที่ใจมากวัยเด็กผมให้8 เต็ม 10แล้วกัน เรียบร้อยครับไฟแตกครับนี่ฮะฝีมือกงยูครับ ออกไปเลยเด็กๆ พอกงยูไม่ต้องเล่นนี่ไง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  นี่ไงคนทำ นิ้วโกะนมอัดเม็ดพี่เต๋าเป็นคนที่ไม่ชอบกินนมอัดเม็ดไม่ชอบเลย จะไม่ค่อยกินเลยเพราะว่ารสชาติมันแบบแปลกๆมันจะแบบช็อกโกแลตก็ไม่ใช่จะวานิลาก็ไม่ใช่มันก็เลยแบบรสชาติปลาแรมปลาแรมนะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าพอโตขึ้นแล้วเนี่ยลิ้นจะเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่อร่อยดีอ่ะไม่ผ่าน ไม่ชอบผมไม่ชอบผ่านอันนี้ให้3 เต็ม 10
พี่เต๋าได้เงินไปโรงเรียนวันละกี่บาท
ฮ่าคำถามนี้ไล่เลยนะตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 ก่อนแล้วกันเนาะอนุบาลไม่ได้เงินไปโรงเรียนเลยเพราะว่ายังเด็กมากพอขึ้นป.1 ได้5 บาทใส่ในกระเป๋ากางเกงแล้วก็มัดยางไว้อะสมมุตินะ แล้วก็รัดยางไว้กลัวหายพอขึ้นป.3 ป.4 ได้10 บาทแล้วก็พอป.5 ป.6 ได้ไปวันละ15 บาทพอขึ้นมัธยมก็ค่อยๆเพิ่มมาม.1 20ม.2 25ม.3 30 บาทแล้วพอม.ปลายมาได้ไปวันละ50 บาท50 บาทนี่ถือว่าเยอะนะต่อได้เท่าไหร่ต่อได้เท่าไหร่
ป.4 ต่อได้40 บาทอะ
ฮะ
จริง
40 บาท
ต้องไปซื้อข้าวกินเองไง
ไม่ป.6 เขามีค่าโรงเรียนให้ต่อโรงเรียนอะไรเนี่ย
อ่าโรงเรียนเดียวกับพี่เต๋าอะ
ซื้อข้าวกินเองเหรอ
ซื้อข้าวกินเองแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
เดี๋ยวโรงเรียนประถมให้ซื้อข้าวกินเองบ้าหรือเปล่า
ตอนป .4 ไง
บ้าหรือเปล่า
ไม่เราเลือกได้
อ๋อเลือกได้จะไม่กิน
อืม
ใช่สิ
เราได้ซื้อขนมอะ
ไม่กินขนมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินขนมพอป.5 บอกไม่กินขนมแต่ว่าตอนป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยคือเลิกเรียนปุ๊บไปหน้าโรงเรียนเลยแล้วก็นี่แหละซื้อโคลามาแล้วเหยียบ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 นี่กับเพื่อน มาวินนี่มีทั้งช็อกโกแลตสีแดงแล้วก็มีรสชาติของนมแล้วก็มีสตรอเบอรี่นะสีชมพูเฮ้ยข้องใจได้ไป4 บาทเลยแล้วม.1 ได้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง ค่าเงินมันขึ้นอะ
ต่อม.1 พี่ปี 1ทำไมพี่แก่อย่างงี้ <laughs> พี่ปี 1พี่ได้ไปพี่ไม่ได้เงินไปโรงเรียนแล้วพี่ต้องหาเงินเองปี 1ทำไมต่อทำแบบนี้อ่ะมารีวิวขนมต่อแค่เห็นซองขนมนี่น่ากินแล้วนะ อร่อยก็กินกาแฟ ใช้ได้เลยเนี่ยอันนี้ให้8 เต็ม 10เลย เด็กๆสมัยนี้ครับผมอยากรู้นะฮะตอบคอมเมนต์มาหน่อยว่าได้เงินไปโรงเรียนวันละกี่บาทกันนะอยากรู้อยากรู้ ขนมแบบนี้ไม่มีทางได้กินแน่นอนเพราะว่ามันราคา10 บาทนะฮะเฮ้ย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 10 บาททำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ยอันนี้เหมือนอะไรครับ Happy Cone T-shirt นะครับสามารถสั่งได้แล้วนะครับผมตัวละ490 บาทนะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับผมถ้าสั่ง2ตัวตอนนี้นะครับเราลดให้เหลือ890 บาทครับผมสั่งมาได้เลยนะครับผมนี่จะได้มีเสื้อใส่กันเยอะๆนะครับชิมแล้วนะ หวานจัดอ่ะ นี่ต้องลดน้ำหนักเนี่ยมันมีรีวิวโอ้โหเหมือนกินน้ำตาลน่ะ มันอร่อยนะแต่ว่ามันเหมือนกินน้ำตาลเลยครับน้ำตาล 40% ไขมันปาล์ม 34% นมผงขาดมันเนย 18% ผงโกโก้อีก 8% เด็กๆก็ไม่ควรกินเยอะนะครับ6 เต็ม 10 แล้วกันชิ้นนี้ ปลาแผ่นอบทรงเครื่องเทนจางถามว่าขนมแบบนี้ชอบอะไรไหมก็ไม่ใช่ชอบเท่าไหร่นะ1 บาทนะตอนนี้เขาขายอยู่ที่ราคา1 บาทต่อแผ่นนะมาดูกันว่าได้แผ่นใหญ่หรือเปล่า ซองขนาดนี้1 บาท เหมือนกินปลาหมึกย่างเลยอ่ะ เหมือนเคี้ยวกระดาษ2 เต็ม 10เอามานี่ดีกว่าผมสงสัยมานานแล้วเราคิดว่าอะไร
หมากฝรั่ง
สบู่ไหม เหมือนกล่องสบู่ไหมผลไม้เทสตี้มะนาวแช่อิ่มเอ้ย เรียบร้อย เฮ้ย สองรอบไม่ได้รีวิวละรีวิวหลอดไฟนี่แหละต่อครับ ใจหายไปถึงไหนแล้วเนี่ยมะนาวแกะออกมาฮะ หน้าตาอย่างเงี้ยใครจะกล้ากินอ่ะ กลิ่นมันเหมือนบ๊วยเลยฮะ มันก็คือบวยอ่ะพิมพ์ดูต่อ อร่อยอยู่นะถ้าใครชอบกินบ๊วยกินอะไรเงี้ยมันน่าจะโอเคอยู่ครับ5 เต็ม 10แล้วกัน ตุ๊บตับคืออะไรฮะตุ๊บตับ
ตุ๊บตับถั่วบดกับน้ำตาลใส่งา
ถั่วบดกับน้ำตาลแล้วก็ใส่งาถั่วทุบ อันนี้ผมไม่ทันนะฮะไม่ทันเพราะรู้ไหมฮะมันผลิตตั้งแต่1976ครับผม1976ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีขนมตุ๊บตับที่เขาเอาไว้ตอนกินตอนตรุษจีนไหว้จีนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ไงตัวแสบมาแล้ว นี่ตุ๊บตับตามังกรนะฮะขนม feel เนี้ยไม่ค่อยชอบแต่เดี๋ยวจะลองชิมดูฮะ อร่อยอ่ะ อร่อยเฉยเฮ้ยมีถั่วข้างในใช่ไหม
มันคือถั่วเลยค่ะ
มันคือถั่วเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยนี่อร่อยต่อ
อร่อยตุ๊บตับอร่อย
กินเลยทีเดียวหมดเฮ้ยอร่อยอร่อยยี่ห้อนี้อร่อยผมให้8 เต็ม 10เลย มี8 2อันแล้วนะมีโคล่าแล้วก็มีนี้ด้วยนะ
อันนี้ตุ๊บตับของสมัยนี้
ตุ๊บตับสมัยนี้ครับขนมตุ๊บตับสมัยนี้ก็จะมาแบบนี้ ลูกอมรูปไข่อันนี้อาจจะไม่สามารถแจกไปได้นะครับเพราะว่ามันใส่มาในถุงเดียวเดี๋ยวใส่ถุงซิปล็อกส่งให้ นี่ เหมือนไข่ไดโนเสาร์ไหม ชิม รสส้มปะ
ว่ารสเดียวกันนะ
รสเดียวกันฮะอันนี้คือรสส้มหมดเลยฮะก็อมเล่นๆได้หวานๆเพิ่มพลังงานได้ก็ให้สัก6 เต็ม 10
ป๊อปป๊อปทำหลอดไฟแตกไม่ต้องกินเลย
ที่มันจะแตกในปากอ่ะป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะ เอ้า
มันไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่อ่ะมันคือเม็ดอมกลิ่นโคล่า ตาป๊อปป๊อป มันป๊อปป๊อปอ่ะไม่ได้ป๊อกแป๊กอ่ะอร่อย7 เต็ม 10อันนี้ให้7 เต็ม 10เลย หมากฝรั่งรสมิ้นท์ มันเป็นขนมที่เหมือนบุหรี่แต่ก็เราขายให้เด็กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอุ้ยใส่ซองซิปล็อกมาด้วย เฮ้ยผมก็ไม่ค่อยชอบกินอันนี้นะเพราะว่ามันอะไรรู้ไหมแกะยากและบางทีอากาศร้อนกระดาษติดหมากฝรั่งแล้วมันเอาไม่ออกอ่ะ มันคือหมากฝรั่งนะ รสชาติเป็นรสมิ้นท์กลิ่นมิ้นท์ออกมาเลยอร่อยนะละลายในปากแล้ว7 เต็ม 10แล้วกันครับทุกอย่างที่ผมซื้อมานะครับมีวันหมดอายุนะฮะหมดอายุปี 2023 อีก2 ปีข้างหน้าถึงจะหมดอายุคนที่ได้รับรางวัลไปเนี่ยสามารถเก็บไว้แล้วก็ทานได้หรือจะเอาไปขายก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจบเทปนี้ไปเดี๋ยวผมต้องไปตรวจค่าน้ำตาลก่อน น้ำตาลขึ้นแน่บอกเนี่ยครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะมาชิมครับรสชาติจะเป็นไง อร่อย และอ้วนมาก อันนี้7 เต็ม 10ไม่เคยกินขนมเด็กแล้วมันเยอะขนาดนี้มาก่อนไม่รู้ว่ากี่อย่างนะผมถามเลยแล้วกันผมจะถามคนดูว่าวันนี้ผมมารีวิวขนมทั้งหมดกี่อย่างตอบไปแค่ตัวเลขก็พอ1คนเท่านั้น1คน1รางวัลเอาไปเลย นี่ผมจะกินหินนะฮะน่าจะเป็นขนมเคลือบช็อกโกแลตนะ เหมือนนี่แหละเหรียญทองอ่ะ เหมือนช็อกโกแลตเหรียญทองเนี่ยไม่ไหว มันหวานมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลากินขนมนะครับเด็กๆอย่ากินเยอะนะฮะถ้ากินเยอะแบบพี่เต๋านะรับรองเลยผมมึนหัวตอนนี้มึนหัวมากเลยนะเอาจริงแค่ชิมซองละนิดซองละหน่อยนี่ก็มึนหัวแล้วนะครับ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะในขนมยุค 90 แล้วกันตีกลมๆเลย 90 เพราะว่าผมเกิดยุคนั้นพอดีถ้าใครมีขนมที่ชอบก็สามารถเม้นมาบอกได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามกันเข้ามานะครับว่าวันนี้ผมรีวิวขนมไปกี่ยี่ห้อตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขออนุญาตไปสั่งสอนลูกแมวก่อนนะฮะ แกล้งหลับเหรอฮะ แง่นะ แง่นะแง่นะ